สวัสดีค่ะ อากาศเป็นยังไงกันบ้างคะ ทางเขาวงกาฬสินธุ์ ตื่นมาเช้านี้เมื่อตอนตีห้านะ ดูอุณหภูมิ ประมาณ สิบสอง องศา ส่วนตอนนี้ ประมาณสองโมงเช้า สิบห้า องศา แต่ก็ยังหนาวกว่าเมื่อวานนะ ตอนนี้ก็ผิงไฟไว้ด้วย แล้วก็ ปิ้งย่าง ลาบปลาตองค่ะ ซื้อมาจากตลาดนัด เจ้านี้อร่อยอะ ทำถึงเครื่องไม่คาว ทางร้านเขาก็ ย่างไม่ทันนะ ขายดี ก็เลยเอาแบบ ยังไม่สุก เช้านี้ก็เลยมานั่งย่างแล้วก็ผิงไฟไปด้วยอะ เมื่อกี้ไฟแรงไปหน่อย ถอยถ่านออกไปอะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไหม้ซะก่อน คิดว่าหลายๆที่ก็น่าจะ หนาวนะคะ เมื่อวานนี้ลมแรงมากอะ เมื่อวานนี้ ขับรถมอไซค์นี่แบบขับเร็วไม่ได้เลยนะ มอไซค์เวฟ โอ้โห แทบจะปลิว ต้องค่อยๆไป เมื่อวานนี้ก็ขับรถไกลหน่อย ไป เอ่อ บริจาคเลือดนะ ทั้งไปทั้งกลับ ลมแรงมากจริงๆเลยอะ ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้ว ก็เลย นั่งผิงไฟไปด้วย ปิ้งย่าง ห่อหมกปลา ลาบปลา แล้วก็พูดคุยกันไปด้วยอะ ยังไม่มีเวลาลงคลิปเลย ยังไม่มีเวลาตัดต่อค่ะ วันนี้ ก็อย่านั่งเสียเวลาเปล่าค่ะ แล้วก็มา พูดคุยกัน ทักทายกัน วันนี้ ยังไม่มีลมสักแอะเลยอะ เมื่อวานนี้ โอ้โห ลมแรงทั้งวันเลย วันนี้ยังเงียบ แต่มาแทนความหนาว หนาวลมเมื่อวานนี้ยังไม่เท่าวันนี้เลยนะคะ นั่งผิงไฟเตาถ่าน อุ่นมากเลย ผิวก็แห้งแตกเลยอะ ต้อง บำรุงกันอย่างเร่งด่วนแล้วล่ะค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ